การสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพ ตอนที่สอง
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับเรื่องราวของการบวกลบละคนกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆ ยังคงจำกันได้ใช่ไหมคะว่า โจทย์การบวกลบละคนนั้นก็คือ ประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายบวกและลบอยู่ในประโยคเดียวกัน โดยถ้าโจทย์มีการใช้วงเล็บ เราจะต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน แล้วจึงนำผลลัพธ์มาบวกหรือลบกับจำนวนที่เหลือค่ะ เด็กๆ ลองมาทบทวนหาคำตอบของโจทย์ การบวกลบละคนกันก่อนดีกว่าค่ะ
เรามาทบทวนการหาคำตอบของการบวกลบละคนกันดีกว่าค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หาคำตอบของโจทย์การบวกลบระคนกันได้รวดเร็วทุกคนเลยนะคะ ในวันนี้เราจะมาฝึกสร้างโจทย์ปัญหาการบวกลบระคนจากภาพกันอีกครั้งค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาทบทวนหลักการแก้โจทย์ปัญหาการบวกลบระคนกันก่อนเลยดีกว่า โจทย์ปัญหาการบวกลบระคนนั้นเป็นโจทย์ปัญหาที่มีวิธีคิดหาคำตอบทั้งวิธีบวกและวิธีลบระคนกัน ดังนั้นจึงต้องทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาว่าตอนใดควรทำด้วยวิธีบวก ตอนใดควรทำด้วยวิธีลบค่ะ ซึ่งหลักในการแก้โจทย์ปัญหาการบวกลบละคนนั้นก็เหมือนกับหลักในการแก้โจทย์ปัญหาโดยทั่วไป คือ เราจะต้องวิเคราะห์โจทย์และแปลความหมายจากโจทย์ปัญหาให้เป็นประโยคสัญลักษณ์และจึงหาคำตอบค่ะ ในวันนี้เราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาการบวกลบละคนกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ ไปกันเลย
ปลาทองสิบสามตัว ปลาเงินยี่สิบแปดตัว เอ้า เจ้าปลาทั้งหลาย มากินอาหารกัน มากินอาหารกัน
พลอย พลอย คุณน้าฝากปลาทองมาให้พลอยอีกสิบสองตัวนะ
โอ้โห จริงเหรอคะคุณพ่อ
ใช่แล้วล่ะ พลอยมารับไปใส่ในตู้ปลาสิลูก
ได้ค่ะคุณพ่อ ตอนนี้มีปลาทองเพิ่มมาอีกสิบสองตัวแล้วสินะ ดีใจจังเลย
ที่ผ่านไปนั้นเป็นเรื่องราวของพลอยและปลาเงินปลาทองที่พลอยเลี้ยงไว้นะคะ เราลองมาสร้างโจทย์ปัญหาการบวกลบละคนจากเหตุการณ์นี้กันดูดีกว่าค่ะ เรารู้ว่าพลอยมีปลาเงินยี่สิบแปดตัว มีปลาทองสิบสามตัว และได้ปลาทองเพิ่มมาอีกสิบสองตัว เราลองมาสร้างโจทย์ปัญหาเพื่อหาจำนวนรวมของปลาทั้งหมดกันดูนะคะพลอยเลี้ยงปลาเงินไว้ยี่สิบแปดตัว เลี้ยงปลาทองไว้สิบสามตัว นาให้ปลาทองเพิ่มมาอีกสิบสองตัว รวมแล้ว พลอยมีปลาทั้งหมดกี่ตัว นี่คือโจทย์ปัญหาเพื่อตอบคำถามเรื่องจำนวนปลาทั้งหมดของพลอยค่ะ เรากำหนดสิ่งที่โจทย์บอกคือจำนวนของปลาเงินยี่สิบแปดตัว จำนวนปลาทองสิบสามตัว และจำนวนปลาทองที่นาให้มาสิบสองตัว และถามหาจำนวนปลาทั้งหมดที่พลอยมี ดังนั้นจำนวนปลาทั้งหมดที่พลอยมี เท่ากับ จำนวนปลาเงิน และจำนวนรวมของปลาทองรวมกัน เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือ ยี่สิบแปด บวก ในวงเล็บ สิบสาม บวก สิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ คราวนี้เราก็ลองมาหาคำตอบกันเลยนะคะ เริ่มจากการหาคำตอบในวงเล็บกันก่อนเลยนะคะ พลอยเลี้ยงปลาทองไว้สิบสามตัว นาให้เพิ่มมาอีกสิบสองตัว พลอยมีปลาทองทั้งหมดสิบสามบวกสิบสองเท่ากับ สามหน่วยบวกสองหน่วยเท่ากับห้าหน่วย ใส่ห้าในหลักหน่วย หนึ่งสิบบวกหนึ่งสิบเท่ากับสองสิบ ใส่สองในหลักสิบ ดังนั้นพลอยมีปลาทองทั้งหมดยี่สิบห้าตัวค่ะ จากนั้นก็นำจำนวนปลาทองทั้งหมดมารวมกับ ปลาเงินยี่สิบแปดตัวจะได้ พลอยมีปลาทั้งหมด ยี่สิบห้าบวกยี่สิบแปดเท่ากับ ห้าหน่วยบวกแปดหน่วยเท่ากับสิบสามหน่วย ใส่สามในหลักหน่วยและนำหนึ่งสิบไปทดไว้ในหลักสิบ สองสิบบวกสองสิบเท่ากับสี่สิบ รวมกับที่ทดมาหนึ่งสิบเท่ากับห้าสิบ ใส่ห้าในหลักสิบ ดังนั้นพลอยมีปลาทั้งหมดห้าสิบสามตัวนั่นเองค่ะ แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ สำหรับโจทย์ปัญหาการบวกลบละคนที่เราสร้างขึ้นจากเรื่องราวปลาเงินปลาทองของพลอยค่ะ เห็นไหมเอ่ยไม่ยากเลยนะคะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
พลอยเลี้ยงปลาเงินไว้ ยี่สิบแปด ตัว เลี้ยงปลาทองไว้ สิบสาม ตัว น้าให้ปลาทองเพิ่มมาอีก สิบสอง ตัว รวมแล้วพลอยมีปลาทั้งหมดกี่ตัว น้องๆ สามารถนำจำนวนปลาทองบวกจำนวนปลาเงินก่อน หรือ นำจำนวนปลาเงินบวกจำนวนปลาทองก่อนได้ ซึ่งจะได้ผลลัพธ์ที่เท่ากันค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปลองสร้างโจทย์ปัญหาการบวกลบละคนกันเองแล้วล่ะค่ะ ไปกันเลย
ร่วมด้วยช่วยคิด
จากภาพเหตุการณ์ต่อไปนี้ น้องๆ ลองสร้างโจทย์ปัญหาการบวกลบละคนกันดูสิครับ ตัวอย่างเช่น แม่มีเงินอยู่ หนึ่งร้อย บาท ซื้อทุเรียน หนึ่งถุง ซื้อมังคุดอีก หนึ่งถุง แม่จะได้รับเงินทอนเท่าไหร่ เห็นไหมครับไม่ยากเลย ตอนนี้น้องๆลองดูซิว่าใครจะสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการบวกลบระคนจากภาพนี้ได้มากกว่ากันครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ฝึกสร้างโจทย์ปัญหาการบวกลบละคนกันไปแล้ว สนุกไหมเอ่ย ในคราวหน้าเราจะมาฝึกฝนจินตนาการกับการสร้างโจทย์ปัญหาการบวกลบละคนกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ